ตัวยึดท่อน้ำหลุดออกจากผนัง ให้ทำการขยายรู แล้วใส่พุกที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เข้ากับผนัง เมื่อเจาะรูเสร็จทำความสะอาดรูที่เจาะ จากนั้นตอกพุกเข้าในรู แล้วนำแคมก้ามปูตัวเก่าออกจากท่อ ใส่สกรูตัวใหม่เข้ากับแคมก้ามปู แล้วนำไปยึดกับผนัง ไขสกรูเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วดันท่อเข้าในแคมก้ามปูได้เลย ต่อสายยางโดยหมุนปลายสายยางเข้ากับข้อต่อสวมเร็ว จากนั้นหมุนยึดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วใส่หัวฉีด โดยสามารถดันหัวฉีดเข้ากับข้อต่อสวมเร็วได้เลย จากนั้นต่อข้อต่อเข้ากับปลายสายยางอีกด้านหนึ่ง โดยหมุนปลายสายยางเข้ากับข้อต่อ หมุนยึดสายยางไว้ให้แน่น จากนั้นใส่ข้อต่อเข้ากับปลายก๊อกน้ำ หมุนกิ๊บรัดเข้าให้แน่น จากนั้นเปิดน้ำ บีบก้านหัวฉีดเพื่อใช้งาน ดันตัวล็อกก้านไว้ เมื่อไม่ต้องการบีบตลอดเวลา หัวฉีดสามารถปรับรูปแบบของน้ำได้เจ็ดแบบ เมื่อต้องการปลดล็อกก้านให้ดันตัวล็อกออก แล้วนำเก็บได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ